สวัสดีครับแฟนคลับวันพันแมนทุกคนแล้วก็สวัสดีกับ TAR Sport วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงอนิเมะซีซั่น3ของวันพันแมนที่กำลังจะมาถึงครับ ประเด็นหลักในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากจะมาพูดคุยถึงตัวละครที่มีการปล่อยภาพออกมาครับ พวกเราจะได้เห็นตัวละครเหล่านี้โลดแล่นอยู่ในซีซั่น3ของวันพันแมนนี่แหละเพื่อนๆ ผมเชื่อว่าใครหลายๆ คนก็จะจดจะจ่อรอดูวันพันแมนซีซั่น3อนิเมะที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าค่ายเก่าค่ายเดิมที่พวกเรารักอย่าง JC Staff มาทำเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะถึงแม้ว่าซีซั่น2จะทำออกมาไม่ดี อาจจะด้วยเหตุผลที่ได้งบค่อนข้างน้อยครับ แล้วก็เวลาที่ให้พวกเขาทำนั้นน้อยเกินไป แต่ในซีซั่น3เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีงบอย่างมหาศาลหรือมีงบมากขึ้นนะเพื่อนๆนะ และรวมไปถึงเวลาที่ให้พวกเขาได้เตรียมตัวครับ น่าจะออกมาดีแก้มือจากครั้งที่แล้วนะครับที่ทำเอาไว้เละแฟนคลับด่าเป็น toxic อันดับหนึ่งในโลกอนิเมะปีนั้นเลย แต่ในซีซั่น3เนี่ยน่าจะออกมาดีครับ แล้วก็มีการปล่อย teaser ออกมาแล้วรอบนึงนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่จุใจผมเท่าไหร่ แต่ว่าออกมาดีหรือเปล่าผมทำรีวิวไว้แล้วครับ ผมก็ยังรู้สึกว่ามันดีนะ แต่มันยังไม่ดีพอมันน่าจะสุดได้อีก แต่อย่างไรก็ตามครับมันเป็นแค่ teaser แรก แต่หลังจากนั้นเนี่ยยังไม่มี teaser ที่ 2 ออกมานะครับ แต่เราก็จะได้เห็นตัวอย่างนั่นก็คือการออกแบบตัวละครที่ปล่อยออกมาเป็นภาพนะครับให้กับพวกเราได้เห็นว่าตัวละครในเรื่องของวันพันแมนในซีซั่น3หน้าตาจะประมาณไหน วันนี้เราจะมารีวิวในเรื่องของภาพที่ปล่อยออกมาครับมีปล่อยออกมาแล้วทั้งหมด 4 ตัวละครด้วยกัน ซึ่งเป็นตัวละครหลักในภาคนี้เลย ตัวแรกนั่นคือไซตามะตัวที่2โอ้โหไม่กล้าพูดชื่อคิงตัวที่ 3 คือเจนอสลูกศิษย์ของไซตามะแล้วก็ตัวที่4เนี่ยเป็นสุดที่รักของคุณต้าครับนั่นก็คือน้องฟุบุกินั่นเอง เพื่อนๆเห็นภาพแล้วรู้สึกอย่างไรมาคุยกันในคลิปนี้ครับก่อนอื่นเลยผมขอล้างสมองเพื่อนๆก่อนนะครับในการดูภาพที่กำลังจะมารีวิว ในวันพันแมนเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับนั่นก็คือในตัวของ comic ที่อาจารย์วันเป็นคนวาดเอง ก็จะมีรูปร่างหน้าตาของตัวละครที่มันเป็นเอกลักษณ์ในแบบฉบับของอาจารย์วัน ในแบบที่ 2 นั่นก็คือภาพสวยครับที่เราเน้นเป็นเนื้อหาหลักจริง ๆ เลย อารมณ์ประมาณว่า comic เนี่ยเป็นตัว spoil ไว้ก่อนนะครับอาจจะมีไม่เหมือนหรืออาจจะเหมือน ส่วนมาฉบับของอาจารย์มุรตะเนี่ยเป็นเนื้อหาหลักแบบจริงจังครับในฉบับนี้จะมีการรวมเล่มแล้วก็ขายไปทั่วโลกด้วยนะครับและที่สำคัญมันจะกลายเป็นต้นแบบในการทำอนิเมะด้วย ในส่วนที่ 3 นั่นก็คืออนิเมะนั่นเองครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่มันเปลี่ยนออกไปนะ มันมีการลงสีแล้วก็มีรูปร่างที่อาจจะไม่ละเอียดเท่ากับมังงะ มันก็จะมีเอกลักษณ์ในรูปแบบของมันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆรูปร่างหน้าตาของตัวละครมันจะเป็นในลักษณะเดียวกัน แต่อาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะ ส่วนเพื่อนๆชอบแบบฉบับไหนเพื่อนๆก็อย่าลืมพิมพ์บอกผมด้วยเช่นเดียวกัน ว่าเพื่อนชอบแบบของอาจารย์วัน ชอบแบบของอาจารย์มุรตะหรือชอบรูปร่างหน้าตาในแบบของอนิเมะคราวนี้ก็มาดูรูปร่างหน้าตาในแบบฉบับของอนิเมะนะครับที่ปล่อยออกมาเป็นของค่าย JC Staff ซึ่งผมก็ต้องย้ำอีกรอบหนึ่งถ้าหากเป็นแมปป้าทำหน้าตามันก็จะออกแบบมาอีกดุๆอีกแบบหนึ่งถ้าหากเป็น UFO Studio หรือ Wiz หรือค่ายอื่นๆมันก็จะมีลักษณะความเป็นค่ายนั้นนะครับเพื่อนๆอันนี้เข้าใจตรงกันคราวนี้มาดูภาพของ JC Staff ที่ปล่อยออกมาครับว่าภาพอนิเมะวันพันแมนรูปร่างหน้าตาตัวละครมันถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าไปที่ตัวละครตัวแรกอย่างไซตามะกันครับคราวนี้ผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าในคลิปนี้ในการรีวิวเนี่ยมันคือความรู้สึกส่วนตัวของผมโดยเฉพาะเลยส่วนถ้าหากเป็นความรู้สึกของเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นอย่างไรรู้สึกแตกต่างหรือรู้สึกเห็นด้วยอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะเพื่อนๆมาที่ผมก็อยากรู้ความคิดเห็นของเพื่อนๆครับว่าเป็นไปในทิศทางใดนะเพื่อนๆนะภาพที่ JC Staff ปล่อยออกมานะครับก็เป็นภาพของไซตามะที่กำลังกำหมัดอยู่แล้วก็ทำหน้าเออๆนะในส่วนนี้ผมรู้สึกว่ามันยังหน้าเออไม่พอถ้าเทียบกับแมทเฮาส์เนี่ยผมว่าหน้ามันยังไม่ได้เออขนาดนั้นนะครับ คือจริงๆเนี่ยเห็นหน้าของตัวไซตามะเนี่ยมันทำได้หลายรูปแบบทำหน้าทำหน้าแบบตกใจทำหน้าแบบป้องแองอองแองแล้วก็ทำหน้าแบบจริงจังไซตามะเนี่ยมีหน้าตาที่หลายรูปแบบครับเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าตัวละครอย่างไซตามะมันไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมากมายมันน่าจะออกแบบได้ง่ายแต่ความเป็นจริงเนี่ยมันออกแบบยากที่สุดเลยนะครับในความคิดของผมเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องแสดงความรู้สึกออกมาทางสีหน้าแล้วก็แววตาเท่านั้นฮะส่วนสีหน้าและแววตาของไซตามะมันก็จะเป็นหน้าที่เฉยชานะตรงนี้ผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่ถ้าผมขออนุญาตเลยเทียบกับแมทเฮาส์เนี่ยผมรู้สึกว่าชอบในรูปร่างของแมทเฮาส์มากกว่านะครับแต่ตรงนี้พวกเราก็ต้องทิ้งอดีตไปอะนะและผมก็เชื่อว่าในคราวนี้ตัวของ JC Staff จะทำไซตามะออกมาได้ดีแล้วก็ทำให้พวกเราเข้าถึงความรู้สึกของไซตามะได้มากขึ้นครับในใจผมก็แอบเคืองๆอยู่นิดนึงนะครับมันอาจจะด้วยความรู้สึกว่าเราเห็นแค่รูปเดียวเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรเพื่อนๆก็บอกผมด้วยนะครับชอบในแบบฉบับของแมทเฮาส์หรือชอบในฉบับของ JC Staff มากกว่ากันก็อย่าลืมบอกผมด้วยนะก็มันสองค่ายมาทำอะครับมันก็ต้องมีเปรียบเทียบกันบ้างเล็กน้อยเพื่อนๆหลังจากที่มีการปล่อยภาพของตัวละครตัวแรกไปไม่นานก็จะมีตัวละครตัวที่2มาครับนั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่าคิงตัวละครนี้ผมไม่มีที่ติเลยครับในตัวของ JC Staff ที่ทำในภาค2เนี่ยดูคิงน่าเกรงขามขึ้นเยอะครับและถ้าจะพูดตามตรงเลยก็ทำดีกว่าซีซั่น1ด้วยนะผมคุณรู้สึกแบบนั้นเลยถึงแม้ว่าภาพที่ปล่อยออกมามันดูไม่น่าดุไม่น่าเกรงขามอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าในตัวของอนิเมะภาค2เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนครับว่าเขาทำคิงออกมาได้ดีเอามากๆส่วนในภาค3ซึ่งคิงจะออกมาบ่อยและก็เป็นตัวหลักในการจัดการกับโอโรจิ เพื่อนๆอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นด้วยนะ ส่วนมันจะสรุปแบบใดเนี่ยก็เดี๋ยวเพื่อนๆมารอติดตามนะครับ เดี๋ยวผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยเถียงผมแน่นอนคนที่จัดการกับโอรุจิเป็นไซตามะ แน่นอนมันก็ใช่อยู่แล้วครับ แต่คนในเรื่องเนี่ยเข้าใจว่าคิงเป็นคนจัดการอ่ะคิดดูแข็งแกร่งขนาดไหน รูปร่างหน้าตาที่ปล่อยออกมาดูเหมือนว่าจะมีรายละเอียดมากกว่าซีซั่น2และเสื้อผ้าที่คิงใส่ในตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้าในศึกมนุษย์ประหลาดเลย ก็จะเป็นชุดเดียวกันนะครับที่คิงจัดการกับโอรุจิ ผู้บริหารของสมาคมมนุษย์ประหลาด1ต่อ54ล้านล้านตัวเพื่อนๆคิดดูแข็งแกร่งขนาดไหน และชุดนี้ก็เป็นชุดที่จัดการกับแพลตินัมสเปิร์มนะครับต่อหน้าต่อตาเหล่าฮีโร่คลาส S ที่ยังมีสติอยู่ โอ้ผมพูดแล้วยาวๆอ่ะตัวเนี้ยคือเป็นตัวที่ผมชอบตัวหนึ่งเลยครับ ไม่ต่างจากไซตามะเลยแข็งแกร่งก็พอๆกันเผลอๆแข็งแกร่งกว่าไซตามะด้วย <laughs> ชนะไซตามะมา 81 ครั้งอ่ะเพื่อนๆคิดดูอ่ะอันนี้ก็อวยคิงไม่เกี่ยวกับภาพเลยครับ เน้นอวยคิงอย่างเดียวแหละคลิปเนี้ยอ่ะไปตัวละครที่ 3 ที่มีการปล่อยภาพตัวอย่างออกมาครับ ตัวละครตัวที่ 3 ที่ปล่อยภาพตัวอย่างออกมาก็เป็นลูกศิษย์ลำดับหนึ่งของไซตามะซึ่งมีอยู่คนเดียวอย่างเจนอสในตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่าก็แอบทำออกมาได้ดีนะ ถ้าเทียบกับตัวของมังงะแต่ก็ดูเหมือนว่าเจนอสในบทของภาคนี้จะไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับถ้าหาก JC Staff เอารูปนี้หรือร่างนี้ของเจนอสมาให้ดูก็แสดงว่าน่าจะไปตัดจบที่ช่วงของโอรุจินะครับเพราะว่าหลังจากช่วงของโอรุจิเนี่ยเจนอสมีการเปลี่ยนร่างให้กับพวกเราได้เห็น เป็นชุดเท่ๆที่มีการดัดแปลงจากตะขาบอาวุโสนะครับตรงนั้นผมชอบเอามากๆเลยชุดนั้น แล้วก็ความแข็งแกร่งเนี่ยแข็งแกร่งเอามากๆแต่ผมไม่ชอบตรงที่เขานั้นสนิทกับน้องทัตสึมากิที่รักของคุณต้ามากเกินไปอะเพื่อนๆนะในภาค4ภาค5เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าทำร้ายจิตใจคุณต้าอย่างแน่นอนครับกับความสนิทของเจนอสและทัตสึมากิที่รักของผมเนี่ยเพื่อนๆไม่เกี่ยวกับคลิปแล้วตอนนี้บ่นอย่างเดียวแล้วเพื่อนๆตัวละครตัวที่ 4 ที่มีการปล่อยภาพตัวอย่างออกมานั่นก็คือน้องฟุบุกิที่รักของคุณต้าอีกตัวหนึ่งนะหลังจากที่ได้เห็นภาพผมก็รู้สึกว่าเธอไม่ได้เซ็กซี่อย่างในตัวของมังงะด้วยครับแต่ผมก็พอจะเข้าใจได้ครับว่านี่มันคือตัวละครในอนิเมะเขาจะต้องมีเอกลักษณ์ของเขาครับแต่ว่าผมไม่ชอบเอกลักษณ์แบบนี้
ซึ่งผมก็เคืองมาตั้งแต่ภาค 2 แล้วล่ะครับว่าตัวของน้องฟุบุกิจะต้องคมกว่านี้สวยกว่านี้
น่าจะดูแล้วมีเสน่ห์แบบเย้ายวนกว่านี้เพื่อนๆถ้าจะให้ผมตัดเกรดเลยผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ฟุบุกิที่ผมชื่นชอบแล้วก็ไม่ใช่ฟุบุกิที่เซ็กซี่อย่างที่ผมคิดเอาไว้แต่ถ้าอนิเมะมาจริงๆนะครับผมก็ยังรับได้เพราะว่า JC Staff เนี่ยเขาทำหุ่นของฟุบุกิได้ดีมากๆอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะเพื่อนๆชอบแบบนี้หรือชอบแบบผมเพื่อนๆก็บอกผมด้วยเช่นเดียวกันแต่ก็พอรับได้ครับไม่ได้แบบดีมากๆนะแต่ว่ามันก็ยัง เป็นเอกลักษณ์ของเขาอะแต่ว่าผมอยากให้มันดีกว่านี้เพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่ามันดีแล้วคุณต้าคิดอะไรมากก็บอกผมแล้วกันเนาะสงสัยผมคิดเยอะ นั่นคือทั้งหมดทั้งมวลครับ4ตัวอย่าง4ตัวละครที่ปล่อยออกมาแล้วมีไซตามะมีคิงมีเจนอสแล้วก็ฟุบุกิเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรครับกับภาพตัวอย่างตัวละครที่ปล่อยออกมาสำหรับผมเนี่ยตอนนี้ใจจดใจจ่อรอซีซั่น3แบบเต็มทนแล้วนะมีข่าวแว่วๆมาเหมือนกันครับว่าน่าจะเป็นปลายปีเลยหรืออาจจะเป็นต้นปีหน้าโอ้โหรอกันยาวๆเพื่อนๆส่วนถ้าหากในอนาคตมีข่าวเกี่ยวกับวันพันแมนอนิเมะมังงะหรืออะไรก็แล้วแต่ครับเดี๋ยวผมนำประเด็นมาพูดคุยกับเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรก็อย่าลืมพิมพ์บอกผมด้วยเช่นเดียวกันสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับ